สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เชฟอ้วนจะมาสอนการใช้ไอ้เครื่องซีลสูญญากาศนะครับ ใช้ซีลเก็บสิ่งของ ของสดของ พวกสดนะครับ ให้คงอยู่นานนะครับ เป็นอาหารพวก เนื้อสัตว์พวกอะไรก็ได้แต่วันนี้เชฟอ้วนโทษทีครับรีบไม่มีตัวอย่างเอานมโรงเรียนของลูกสาวมาซีลให้ดูครับ แต่เพื่อนๆเอาไปใช้ในการซีลไก่ซีลเนื้อ เป็ดซีลอาหาร หมูแดดเดียวปลาแดดเดียวก็ได้นะครับนี่ครับ รุ่นนี้ เชฟอ้วนซื้อมา600กว่าบาทนะครับ พี่น้องสองด้านสองข้างครับ แกะออกครับพี่น้อง แกะออกสองข้างแล้วก็เปิดขึ้นมาครับ นี่ครับถุงนี่ก็เป็นถุงพิเศษใช้ซีลนะครับ มันจะมีด้านหนึ่งที่เป็นแบบสากๆนะครับ แต่ด้านหน้าที่จะใสๆให้เอาด้านนี้ขึ้นนะครับ เอาด้านใสๆขึ้น แล้วก็มีตรงนี้ก็จะมีที่ล็อกครับพี่น้องนี่ เอาถุงล็อกเข้าไปอย่างนี้ครับผม แล้วก็ ปากถุงนะครับ ปากถุงเอา เห็นเส้นขอบดำนี้ใช่ไหมครับ เส้นขอบดำๆนี้เรา เลยเข้ามานะครับ เอาปากถุงเลยเข้ามาประมาณ ครึ่งเซนนะครับ ประมาณหรือ 2-3 มิลก็ได้ครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับเอาให้เอาเลยเส้นดำนี้นะครับ พี่น้อง แล้วเราก็กดลงไป แล้วก็ล็อกสองข้างครับ ล็อกข้างนี้ ข้างนี้นะครับ พี่น้อง แล้วเราก็กดตรงนี้ไว้นิดนึงครับ กดตรงนี้ไว้นิดนึง แล้วก็นี่ครับปุ่ม กดปุ่มสีเขียวนะครับ ปึ๊บ เครื่องก็จะทำการซีลนะครับ พี่น้อง นะครับซีล ครับ สังเกตตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าไฟขึ้นสีแดงแปลว่า จะเริ่มปิดปากถุงนะครับดูครับ นี่ครับ ตอนนี้ เป็นสีแดงแล้วนะครับ นี่คือเครื่องกำลังปิดปากถุงอยู่นะครับตอนนี้คือสำเร็จแล้วครับ แกะงัด เปิดสองข้างครับแล้วแงะขึ้นนิดนึงครับ พี่น้องแงะขึ้น นี่ สำเร็จแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ วิธีการใช้เครื่องซีลครับเครื่องซีลสูญญากาศเก็บถนอมอาหารใส่ในตู้เย็นได้นานครับพี่น้อง